แตงโมลูกเท่าไหร่
ลูกละยี่สิบบาทจ้าบางมื้อนี้แดดฮ้อนฮ้อนซื้อซอยแด
ทำไมแพงจังนี้
บ่แพงดอกค่ะคันแพงเก็บไว้กินเองแล้ว
ลูกนี้แดงไหมนี่
แดงเบิดซุหน่วยค่ะบ่แดงเอามาคืนเงินโลด
งั้นบางเอาสามลูก ก็แล้วกัน
จ้าจ้าได้ได้ค่ะ
เอาลูกนี้แหละ
จ้าเดินทางดีๆเด้อค่ะเด้อ บังไปเฮ็ดหยังมาน่ะคือซีแท้
ทีนี้ทำไมแตงโมคุณตีขาวอย่างนี้
ใจเอามาเบิ่งดู
ชนเสาไฟฟ้าตะกี้ มันเลยหล่นแตก
ตอนเจ้าไปขี่โตะอันตำเสาไฟฟ้าหันเจ้าตกใจบ่
อืมบางนี่ตกใจมากเลย
เออนั่นละแต่ขนาดเจ้ายังตกใจแตงโมข่อยก็ตกใจเห็นบ่นี่ซีด
ใจเห็นบ่นี่ซีด
เดี๋ยวนี้กำลังแต่งหน้าอยู่ค่ะไม่กำลังแต่งหน้าอยู่ค่ะ
บอกก็ไปมาไม่เขียนคิวด้วย
โอ้ย อันไม่กำลังเขียนคิวอยู่ค่ะบอกกับฉันก็ได้ค่ะฉันเป็นพี่เรื่องเขาค่ะ
ว้าย
ได้ไม่ โทรมาโทรมาล่ะ
ถ้าว่าจังไหน
มืออื่น
เป็นหยัง
แฟนตัวเม
เป็นหยังอีกล่ะ
เขาสิแต่งงานเขาเจียวเมียแม่ไหม เฮ็ดจังไหนล่ะ
ตายผู้บ่าวไม่เสี่ยวเมีย
โอ้ยเป็นจังไหนล่ะ
หวกตัวนี้
ลูกออสเนี่ยนะ
ลูกออดลูกแอดแม่มึงจังไดดอกหวกกันยังว่าหวกห่วย
อ๋อหวก
เออเอาไปมกเร็วๆเร็วๆใส่ขี้ให้เรียบร้อยเด้อ
ว้ายใส่ขี้ยังไงพ่อ
เอาอีอันนี้แม่ห่วยคันบ่ใส่ขี้แล้วมึงสิกินจังได้
แล้วทำไมต้องใส่ขี้ด้วยอ่ะ
ก่อนที่มึงจะหมกใส่หม้อนั่นนะใส่ขี้ก่อน
ว้ายอี ถ้าใส่ขี้หนูไม่กินนะพ่อ
เอาถ้ามึงไม่ใส่ขี้กูก็บอกกินคือกันว้าย
ว้าย
โอ้ยลูกไผ่คนไทยนี่เนาะย่ามใดมึงกับกูสิเว้าหูเรื่องกันวะเว้ากันย่ามใดล่ะปวดหัว
นี่หนูซื้อเห็ดมาด้วยนะพ่อ
บ่ห่วยของแซ่บตัวนี้เห็ดไข่
ไม่รู้พ่อเขามาขายที่ตลาดน่ะ
<laughs> ว้ายเอาอีกแล้วอีนี่แหม่
อะทำไมล่ะ
กูบ่ได้ถามว่าเห็ดไผ่นี่นะมันเห็ดไข่
ไม่รู้ไม่ได้ถามชื่อเขา
ยายมึงบ่ต้องไปถามดอกชื่อเขานั่นชื่อเห็ดที่มันชื่อเห็ดไข่
อันซื้อยังหาลังเทีย
ก็ซื้ออุ่มตัวสิให้ซื้อหยัง
ว่ามันเอื้องไหม
ซื้ออุ่มบ่แม่นอึง
ซื้อไม้ติอุ้มนี่
ซื้อไม่ซื้อเก่าก็ซื้ออุ่มคือเก่าหันละ
มา <laughs> อันมีแฟนหรอบ่
เคยมี
ไปใส่หรอ
ป๋ามันเลว
<laughs> มันเขาป๋าบ่
สวยขนาดนี้ ก็ต้องป๋าเขาหนึ่งตัว
แมท
บอบ่ใส่ดอกอยู่นี่อากาศดีอยู่
ใส่รถเป็นห่วง
มันบ่มีพิษมีภัยดอกเก็บไปโลด
โอ้
<laughs>